สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า มาพบกับแนวทาง หวยฮานอย ฮานอยสูตรเม็ดเดียวจากวันที่ 18 วันอาทิตย์เดือน 2 2567 กับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยเนาะจ้ะ สำหรับ ผลสรุปฮานอยสูตรเม็ดเดียวของมือว่านจ้ะ สำหรับเมื่อวานนี่แอดจอยให้เด่นวิ่งรูดตัวเดียวเด่น 7จ้ะ7วิ่งรูดสำหรับผลเฉพาะกิจ บนออก760ล่าง95เฉพาะกิจเด่น7วิ่งรูด7ของเฮาเนาะจ้ะ มาลักลอยจ้ะ สำหรับ76เนาะ สำหรับรอบพิเศษ754ล่าง25พิเศษกับ7กับมาลักลอยอีกเนาะจ้ะ7 7 5โอ้โหมาลักลอยหลักสิบสำหรับรอบปกติกับพลาดไปจ้ะผลคือ294ล่าง33สำหรับรอบ VIP 850ล่าง52สำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียววันที่17ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ไว้ด้วยละค่ะเนาะจ้ะโอ้โห กะเกินไปเนาะมีแต่5 5 9 5 0 5 2 5 2 5 4หาตัวอื่นบ่มีเลยเนาะจ้ะ มื้อนี้ฝากตามต่อละกันจ้าสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียววันที่18แนวทางของเฮาสิมาตามสูตรหรือบ่มื้อนี้ก็รอลุ้นอีกที่หนึ่งจ้าแอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางจะถ้ามักถ้าชอบค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะแนวทางตัวเลขทุกตัวมีเข้าแล้วก็มีหลุดจ้าผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ไว้ด้วยละกันจ้า สำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวถ้าจับ ได้เลขไหลถือว่าปังเนาะจ้ะถ้าจับเลขไหลบ่ได้ก็อาจสิได้เข้าแค่น้อยเดียวหรือว่าสองน้อยเนาะจ้ะ ถ้าบ่จับเลขเด่นเลขไหลบ่ได้ก็อาจสิพลาดไปเลยจ้ะอันนี้คือ ผลดีแล้วก็ผลเสียของฮานอยสูตรเม็ดเดียวเนาะจ้ะ สำหรับเม็ดเดียวมื้อนี้แอดจอยให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่1มื้อนี้ขอให้ ปังๆละกันจ้า เด่น1วิ่งรูดจ้าสำหรับสูตรเม็ดเดียวจับคู่ให้8คู่จ้า มี12 13 14 15 16 17 18 19สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า ขอเน้นอยู่ที่ 18 19 14 15สำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวนี่ก็คือหลักยาว4น้อยจะเฉพาะกิจถึง VIP เนาะจ้ะหรือว่าพี่น้อง FC มาอยู่ในรอบใดมื้อนี้ก็ลองเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งได้เนาะจ้ะมื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละกันจ้าขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับพี่น้องท่านใดที่เขามาติดตามรับชมใหม่ๆถ้ายังบ่ทันได้ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนอกจากการกดติดตามก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งไว้จ้าเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทาง ต่อไปจากแอดจอยมีให้หลากหลายแนวทางจ้าสำหรับสายหุ้นคือหุ้นนิเคอิหุ้นห้างเซ็ง ฮานอย ลาวพัฒนารัฐบาลไทยแล้วก็ลาวสตาร์จ้าสำหรับลาวสตาร์ถือว่าช่วงนี้ก็มาแรงกันเลยทีเดียว ปังได้ทุกวันจ้ะสำหรับลาวสตาร์ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า